นิทานเรื่องกระรอกน้อยกับความฝัน ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นเป็นเจ้ากระรอกน้อยชื่อว่าโมชิ โมชิเป็นเจ้ากระรอกที่มีความใฝ่ฝันว่า อยากรวยอยากมีชีวิตที่ดี และมีบริวารมากมายที่คอยรับใช้เขา วันหนึ่งเจ้ากระรอกเผลอหลับตอนกลางวันและเขาก็ฝันว่า เขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง มีเงินมากมายและมีบริวารมากมาย มีคนรับใช้เป็นสิบ มีบ้านหลังใหญ่เป็นคฤหาสน์และมีเพื่อนมากมาย ที่ชอบกินชอบเที่ยวและทำให้เขามีความสุข อยากได้อะไรก็ซื้อตามที่เขาต้องการ ชีวิตเขาสะดวกสบายและมีความสุขมาก แต่ทันใดนั้นเจ้ากระรอกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เขารู้สึกว่าเขาเสียใจและเสียดายมาก เขาอยากมีชีวิตเหมือนในความฝัน แต่ความเป็นจริงเขาก็ต้องใช้ชีวิตและต่อสู้และตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตเพื่อให้ประสบความสำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเอาความฝันลมๆแล้งๆมาเป็นข้อกำหนดชีวิต จงใช้ชีวิตให้อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง หากน้องๆชอบนิทานเรื่องนี้ ฝากติดตามช่องเล่านิทานด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ